สวัสดีครับผมวันนี้พบกับน้าแดงสายเหลืองในเล่นพิเรน EP 2 นะครับผมก็จะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามกันดู เพราะอะไรนะครับเพราะวันนี้ยังอยู่ในเรื่องของไฟครับผม จะเป็นอย่างไร ถ้า ไฟแช็กและมือ มารวมกัน จะเกิดอะไรขึ้น วิชาสำนักสายเหลือง จะเป็นอย่างไร มาลองพิสูจน์กัน กับการเล่นพิเรนสายน้าแดง <laughs> ไปชมกัน ครับผมแล้ววันนี้ก็มีน้องฟิวออน มาช่วยในการ ให้อะไรมัน ง่ายขึ้น <laughs> มือเปล่าๆน้ำมันและไฟแช็กจะเกิดอะไรขึ้น เรามาชมกัน ห้ามเลียนแบบนะน้องๆเจ็บตัวน้าไม่รู้ด้วย <laughs> พ่อแม่ไม่สอนก็ซวยไป โชว์
Oh no!
เห็นไหมครับ นี่คือมือไฟ อีกครั้ง ใจเย็นน้องอย่าเลียนแบบจำไว้ดูศิษย์สำนักสายเหลือง ห้ามพลาดอีกที เอาให้สะใจ อุ้ยสัตว์เขียนออกสัตว์ สัตว์มึงใส่เอาใส่เอา และนี่แหละ คือมือไฟวรยุทธ์หนึ่งในสำนักสายเหลืองกับการเล่นพิเรน EP 2 จะโคกเฮ้ย